ดูทุกตัวมันก็ไม่มีตัวไหนจะอ่อนตัวไหนจะผอมอะไรมันก็พอไปได้แล้ว
ใช่ ครับผม ใช่ดูปากมันกำลังเคี้ยวกันอยู่นะคุณตาเนาะใช่ไหม
อืม เคี้ยวไม่หยุดหรอก
อ่าเคี้ยวไม่หยุดเลยนะ ไม่มีตัวไหนร้องกินหญ้ากินฟางนะ
ไม่มีไม่มี
อ่าแสดงว่าเขาอิ่มของเขาจริงๆแหละ
อิ่ม
ครับผม
ทุกตัวอิ่มหมดแหละ
<laughs> ถ้าสภาพ
แต่ก็ถ้าเอามาให้กินมันก็กินอ่ะ
มันก็กินจริงๆนะอ่า
เออมันก็กินจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าอิ่มเท่าไหร่ก็กินไม่รู้จักหยุดอ่ะ
<laughs> ผมว่าทำถูกแล้ว
อืม
อันนี้คืออิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
คุณตาไม่ต้องให้กินนะ
อ่า
อ่า แล้วก็ฝึกเขาด้วย
ฝึกเขาให้รู้ว่าเอออิ่มแล้วไม่ต้องกินเออ
มาถึงคอกแล้วอ่าครับผม มาถึงคอกแล้วก็หยุดกิน
พยายาม กินเข้าคอกนู่นแหละประมาณพรุ่งนี้ประมาณแปดเอ้ยเข้าโมงนี่วันนี้ก็ออกอาทิตย์นี้ออกหมดทุกวันแหละที่ที่ไม่ออกวันไหนที่ฝนตกทั้งวันน่ะ
อ่า อืม
อืม
เพราะผมดูนะคุณตานะ ผิวพรรณวัวนี่สวยมากเลยนะ
ก็สวยทุกตัวมันก็ใช้ได้อ่า
อ่า สะอาดนะ ครับผม มันเลื่อมนะผมว่านะ
เลื่อมคนเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นเราไปเลี้ยงโอ้เขาว่าเลี้ยงเลี้ยงวัวยังไงยังไงถึงอ้วนดี
อืมแล้วคุณตาบอกเขาว่ายังไงครับ
อืม ก็เลี้ยงด้วยธรรมชาติไม่ได้เลี้ยง
ธรรมชาติคือ
ธรรมชาติคือเอามาเลี้ยงแบบนี้แหละ
ไล่เลี้ยงนะอ๋อ
ไล่เลี้ยง ไล่ไล่ทุ่งอ่ะเหมือนเป็ดเขาไล่ทุ่งอ่ะ
ครับผม อืม อันนี้วัวไร่ทุ่งนะ
อืม
ไม่ต้องลงทุนอะไรนะ
ไม่ต้องลงทุน
ต้องผูกด้วยไหม ล่าสุดเห็นคุณตาบอกว่าขาดทุนไป
สองพันสองพัน
สองพัน เลี้ยงกี่เดือนครับคุณตา
แปด
ขนาดว่านั่งรถไปกับนายฮ้อย
เออในห้อยอ่ะไปที่ตลาดเลย
ไปด้วยตัวเองเลยนะ
ไปด้วยตัวเองอ่ะ
ไม่ได้ผ่านใครเลย
ไม่ผ่านถ้าผ่านมันเกินนั้นอ่ะมันครึ่ง
มันไม่ใช่แค่สองพันนะ
อืม
คุณตาซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาเจ็ดพันห้าแม่ลูกอ่ะอืม
เจ็ดพันห้าแม่ลูกเจ็ดพันห้า
เออแล้วก็ฉีดยาให้หมอเขาบำรุงให้ฉีดยาบำรุงอ่ะ
ให้อ้วนนะ
ให้อ้วนขึ้นอ่ะ
แสดงว่าวัวที่ไปขายที่ตลาดนัดคือวัวที่อ้วน
อืมวัวที่อ้วนสภาพดีเราไม่ไม่ให้มันเหี่ยวแห้งหรอก
สภาพดี อ่า
อืม
ให้มันพร้อมที่จะมีราคาเนาะ
ใช่ตอนที่อยู่ในคอกแหละที่ให้สั่งหมอเขาให้มาฉีดตรงนี้ยาบำรุงยา
ครับผม
พยาธิอะไรก็เข็มสองเข็มแหละ
อ่า
อืมเขาก็คิดเอาเป็นเงินไปสองร้อย
ครับผม
อืม
คุณตาเลี้ยงกี่เดือนนะ คู่นั้น
แปดแปด
แปดเดือน
อืม
เลี้ยงจนมันเยี่ยมไปเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ ตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
มิถุนา
มิถุนากรกฎาพาไป
สิงหา
เออเนี่ยกำลังเข้าสิงหา
เจ็ดเดือนแล้วกันนะ
เจ็ดเดือน
โอ้ย เลี้ยงวัวเจ็ดเดือนแล้วเลี้ยงขาดทุนนี่นะ อื้อหือไม่อยากไม่น่าเชื่อเลยนะ
อืมขาดทุน ขาดไปเท่าไหร่ก็ไปขายเจ็ดพันอ่ะ
คุณตาซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าอื
อืม
ม ค่ารถเท่าไหร่
ค่ารถห้าร้อย
ห้าร้อย
อืม
ตอนที่คุณตาไปขายที่ตลาดเนี่ย
ที่ตลาดเลย
มีคนมาถามเยอะไหม
เยอะ สามเจ้าสี่เจ้านะน่าจะประมาณนั้นแหละ
ครับผม เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ
ส่วนมากจะเป็นคนคนคนเราเองอ่ะคนพื้นบ้านเราอ่ะ
อ่า
อืมเพราะ แต่ไม่รู้บ้านเขาอยู่ไหนนะแต่มันจะมีพ่อค้าแบบไม่ใช่พ่อค้าต่างต่างจังหวัดอ่ะ
ครับผม
อืม
คนในพื้นที่นะ
คนในพื้นที่
อ๋อ
เขาซื้อไปแล้วเขาก็ไปกักกักแล้วก็เลี้ยงต่อเหมือนกับเราเลี้ยงมาหกเจ็ดเดือนแหละ
อ๋อ ครับผม
พอได้เออน่าจะได้ <laughs> ก็เขาก็ต้องไปขายเหมือนกันแหละ
<laughs> คือความคิดเขาน่าจะเป็นไปได้เหมือนคุณตาคิดนะ
อ่าน่าจะเป็นเป็นอย่างนั้น
อ๋อ คิดว่าไอ้สองตัวนั้น ตอนที่คุณตาตั้งราคาเท่าไหร่ครับ ตอนที่เอาไป
ตั้งเก้าพันห้า
เก้าพันห้า
อืมคิดว่าถ้าไม่ได้ก็ประมาณแปดพันก็ยัง
ยังเหลือ <laughs>
ยังได้ทุนคิดอย่างนั้น เอาทุนคืนก็ยังดีเพราะว่าซื้อเจ็ดพันห้าใช่ไหม
ครับผม
ก็ค่าบริการ
ค่าดูแลนะ
ดูแล
แปดเดือนนะไม่ธรรมดานะคุณตา
ไม่ใช่ธรรมดา
เลี้ยงวัวแปดเดือนนะผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาอืม
อืม
ตั้งไปเก้าพัน มี
เก้าพันเก้าพันห้า
มีคนมาถามไหม มีคนมาถามไหมช่วงเก้าพัน
ช่วงเก้าพันเขาถามแต่เขาเขาไม่ให้ราคา
อ่า
เขาก็
เดินผ่านไป
เดินผ่าน
อ่า
เห็นเจ้านั้นมาอีกก็บางทีต้องเดินไปดึงเอาไว้ <laughs> เจ้านั้นมา
<laughs>
มาดูวัวผมหน่อยเนี่ย ขายไปว่าซื้อมาเจ็ดพันห้า
อ่า
จะขายเท่าไหร่เลี้ยงมา แปดเดือนอืมจะขายเท่าไหร่เก้าพันห้า
แปดเดือน อ่า
ต่อได้ แต่เขาก็ไม่ยอมต่ออีกนะ
อ๋อ
ก็ว่ามันยังแพงอีก
ครับผม
อืมก็ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
ก็ต้องรอให้ คนที่มาต่างจังหวัดแถวภาคกลาง
ครับผม
ก็ไม่มีรถมันมาอยู่คันสองคันแล้ววัวทั้งตลาดน่ะ
อ๋อ เยอะมากเลยนะ
เยอะ
วัวถึงพันตัวไหม
ถึง
ถึง แสดงว่าตัวเลือกเยอะ
ตัวเลือกเยอะเขาก็ตัวไหนที่มันถูกกว่าเราเขาก็ ซื้อตัวนั้นแหละ
อ๋อ ครับผม คุณตาเลี้ยงแปดเดือนนี่มีหัวอาหารมีดำไหม
หัวหำไม่มีเนี่ยถ้าหัวอาหารเนี่ยน่าจะลงตัวพอดีเลยขายให้หัวอาหาร
ธรรมชาตินะ
<laughs> ถ้าถ้าถ้าเลี้ยงหัวอาหารนะ
<laughs> ครับผม
หญ้าสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ซื้อ
อ่า
เออหัวอาหารก็ไม่ได้ซื้อเลี้ยงธรรมชาติ
อ๋อ
แต่เราก็เลี้ยงมีมีที่เลี้ยง
ครับผม
เนี่ยไม่ได้ซื้อ
อืม ครับผม
ก็ไปเลี้ยงด้วยกำลังของคนเลี้ยงแหละ
ออกแรงนะ
ออกแรงเอง
ครับผม เห็นคุณตาบอกว่าเอาออกทุกวัน
ก็
เกือบทุกวันไหม
เอาออกทุกวันนี่วันนี้ก็ออกอาทิตย์นี้ออกหมดทุกวันแหละที่ที่ไม่ออกวันไหนที่ฝนตก ทั้งวันน่ะ
อืม
อืม
เพราะผมดูนะคุณตานะ ผิวพรรณวัวนี่สวยมากเลยนะ
ก็สวยทุกตัวมันก็ใช้ได้อ่า
อ่า สะอาดนะ ครับผม มันเลื่อมนะผมว่านะ
เลื่อม คนเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นเราไปเลี้ยงโอ้เขาว่าเลี้ยงเลี้ยงวัวยังไงยังไงถึงอ้วนดี
อืม
อืม
แล้วคุณตาบอกเขาว่ายังไงครับ
ก็เลี้ยงด้วยธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงเป็น
ธรรมชาติคือ
ธรรมชาติคือเอามาเลี้ยงแบบนี้แหละ
ไล่เลี้ยงนะอ๋อ
ไล่เลี้ยง ไล่ไล่ทุ่งอ่ะเหมือนเป็ดเขาไล่ทุ่งอ่ะ
ครับผม อืม อันนี้วัวไร่ทุ่งนะ
อืม
ไม่ต้องลงทุนอะไรนะ
ไม่ต้องลงทุน
ต้องผูกด้วยไหม
ผูกบางช่วงผูกผูกเพื่อให้มันกินละแวกนี้
ครับผม
อย่าให้ลูกมันไปไกล
อ๋อ
ผูกแม่มันอ่ะ
ครับผม
ผูกไว้สักประมาณสิบยี่สิบนาทีก็ขยับ
ครับผม
ขับเคลื่อนไปเรื่อย
ตัวผู้ตัวนี้เคยคิดอยากจะไปทดสอบตลาดดูไหมคุณตา
เคย แต่ก็มันเพิ่งจะได้แค่ขวบขวบกว่า
อ๋อ วัวตัวผู้นี่สักขนาดไหนถึงเอาไปตลาดกำลังดีกี่ขวบครับคุณตา
ขวบ จะให้ดีคือสามปีอ่ะ
สามปีเลยเหรอ
อืมสามปีหรือสองปีขึ้นอ่ะ
อ๋อ ทำไมต้องขนาดนั้นคุณตา
เพราะว่ามันความอ้วนความที่มันแข็งแรงไง
โครงสร้างนะ
โครงสร้างของมันอ่ะมันจะพอดีกับพ่อค้าเขาต้องการ
อ๋อ ครับผม
ถ้ามันยังเล็กไปก็
ถ้า อ่า เท่าที่คุณตาดูวัวตัวผู้ในตลาดนี้สักประมาณนี้สักราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
ห้าพัน
อืม
ไอ้ยะ <laughs> ทำไมมันถูกจริงเลย
ประมาณห้าพันแต่ก็ไม่เกินเจ็ดหกพันแหละ
อ๋อ ไม่เกินหกพันนะ
อ่า
อืม
เราก็คำนวณเอาเพราะว่าประมาณนี้ถ้าไปก็ถ้าได้ก็คือประมาณห้าพันเนี่ยเขาซื้อน่าจะซื้อ
อืม ครับผม
อืม
แล้วมีความคิดอยากจะซื้อตัวผู้มาเลี้ยงให้อ้วนๆบ้างไหม
ก็มีความคิดแต่ก็จะเอาตังค์ที่ไหน
อ๋อ
เราก็ไม่มีตังค์กำลังทรัพย์ไม่พอ
ครับ ครับผม
อืมก็ถ้าขายตัวตัวเมียอย่างนี้ก็ขายได้แต่ซื้อตัวผู้มาแต่ก็ถ้าเอาแบบเท่าๆกันมันก็เขาก็ไม่ซื้ออีกอะราคามันมันไม่ให้ตัวผู้จะดีกว่า
อย่างนั้นเลยนะ อ๋อ ครับผม
อืม
ดีไม่ดีตัวเมียจะถูกกว่าตัวผู้ด้วยซ้ำไปนะ
ถูกไปถูกถูกกว่า
อ๋อถูกกว่าเลยเหรอ
อืมถูกกว่า
ครับผม
พูดถึงตัวต่อตัวอย่างนี้ก็สูสีกันเนี่ยตัวเท่ากันเนี่ย
อ๋อ
ตัวผู้จะออกก่อน
ครับผม
เขาต้องการตัวผู้
ทำไมเขาต้องการตัวผู้เยอะจังเลยครับคุณตา
ก็ไม่รู้เขาว่าไอ้ตัวผู้เนี่ยมันเลี้ยงมันเลี้ยงง่ายหรือยังไงก็ไม่รู้
อื ม ครับผม
เลี้ยงไปมันก็กินแล้วมันก็โตเร็ว
อ่า
อืม
มันเหมาะกับการขุนนะ
ครับ
ครับผม ก็เท่าที่ดูนะผู้ชมครับ วัวของคุณตานี่ก็อ้วนกลมดิกทุกตัวเลยนะ
อืม
เห็นว่าฟางใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดเนี่ยว่าจะให้ถึงกันยานะมันจะไม่ถึง <laughs> อืม
<laughs> อัดไว้สามก้อนใหญ่เลยนะ
อ่าสามก้อนใหญ่
ครับผมหมดไปแล้วสองก้อน
สอง
ช่วงนี้ต้องออกแรงอย่างเดียวเลยนะ
ต้องออกแรงพยายาม save ไว้อะ
<laughs>
<laughs> ฟางอะ save ไว้ก่อนอืมเนี่ยวันนี้ยังก็ไม่ให้มันกินเมื่อวานก็ไม่ให้กิน
ประหยัดแล้วนะตอนนี้นะ
ประหยัดเริ่มเริ่มเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันจะไม่
เริ่มแล้วนะ <laughs> ถ้าซื้อนี่คุณตาคิดว่าสักกี่ร้อยกี่พันถึงจะพอนี่
ไหน
ฟางนี่
โอ้ฟางก็ประมาณสองเดือนน่ะ
โอ้
สองเดือนลองคิดดูวันละก้อนมันก็สองเดือนก็หกสิบก้อนแหละ
ครับผม
อ่าหกสิบก้อนเป็นเงินก้อนละเท่าไหร่ก็ลองคูณคูณดูว่า
อ่าสามก้อนร้อยนะ
อืม สามก้อนร้อย
อ่า ครับผมประมาณเกือบสองพันแล้วกัน
เกือบสองพันเอาสองพันเนี่ยขายวัวอาจจะกินวัว
ครับ
ตัวหนึ่งไป <laughs> หมดไปแล้วตัว
<laughs>
เนี่ยอย่างเนี้ย
ค่าฟางก็หมดไปแล้วตัวหนึ่งนะเอาจริงๆนะคุณตานะ
ครับ จริงๆอ่ะ
อ่า
ว่ายังไงก็
อืม
save ไว้ก่อนมันพยายามให้มันกินมั่งไม่ให้กินมั่ง
ให้มันปลอมๆไปเนาะ
อืมเล็มๆเราก็
ครับผมอืม
ได้กินหญ้ากินอันนี้ก็สองวันให้มันกินทีละสามวันให้กินทีฟังอ่ะ
ครับผม
แต่ก็ไม่ให้มันกินเยอะหรอกช่วงนี้มัน มองมองแล้วมัน <laughs> กลัวมันจะไปไม่รอดอ่ะ
ครับผม แต่ผมดูนะ เขาก็สภาพดีนะ
สภาพอ่าสภาพมันดีทุกตัว
อ่า ถ้าเกิดว่ามันมันอ้วนแล้วคุณตาก็ให้มันนอนพักผ่อนเถอะ
อืม
เออ อย่าให้มันกินเลย
เนี่ย
อืม
คิดว่านี่แหละถึงว่าพยายาม save ไอ้ทางนู้นนะเพราะว่าดูทุกตัวมันก็ไม่มีตัวไหนจะ อ่อนตัวไหนจะผอมอะไรมันก็พอไปได้แล้ว
ใช่ ครับผม ใช่ ดูปากมันกำลังเคี้ยวกันอยู่นะคุณตาเนาะใช่ไหม
เคี้ยวไม่หยุดหรอก
อ่าเคี้ยวไม่หยุดเลยนะ ไม่มีตัวไหนร้องกินหญ้ากินฟางนะ
ไม่มีไม่มี
อ่า แสดงว่าเขาอิ่มของเขาจริงๆแหละ
อิ่ม
ครับผม
ทุกตัวอิ่มหมดแหละ
<laughs> ถ้าสภาพ
แต่ก็ถ้าเอามาให้กินมันก็กินอ่ะ
มันก็กินจริงๆนะอ่า
เออมันก็กินจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าอิ่มเท่าไหร่ก็กินไม่รู้จักหยุดอ่ะ
<laughs> ผมว่าทำถูกแล้ว
อืม
อันนี้คืออิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
คุณตาไม่ต้องให้กินนะ
อ่า
อ่า แล้วก็ฝึกเขาด้วย
ฝึกเขาให้รู้ว่าเอออิ่มแล้วไม่ต้องกินเออ
มาถึงคอกแล้วอ่าครับผม มาถึงคอกแล้วก็หยุดกิน
พยายาม กินเข้าคอกนู่นแหละประมาณพรุ่งนี้ประมาณแปดเอ้ยเก้าโมง
อ่า
เก้าโมงถึงจะได้ออกอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ออกปั๊บก็ต้องให้มันไปเดินอยู่ละแวกหน้าบ้านก่อน
<laughs> ทำไมคุณตา
เออฟางมันก็ มันก็รู้ว่าฟางมันเหลือน้อยมันก็ไม่อยากจะกินนะ
ไอ้วัวพวกนี้นะ
เออมันก็รู้มันก็จ้องไปจะไปนู่นแหละ
อ๋อ
เออถ้าเปิดประตูนั้นก็มันก็
เตรียมตัวเลยนะสตาร์ทเลยใช่ไหม
นิ่งเลยเตรียมตัวเออรู้รู้เวลาด้วย
ครับผม
อืม
อ่ะ